กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่เตียงกะอ่าสิเข้าไปทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดงหมอกไฟเนาะพี่น้องเนาะเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่เอ้ยอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงสิเอาเงิน โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอ่อ อ้ายเพิ่นกันเอาหยังมาให้นี่อ้าย
ว้ายกระทาง
หวายบ่นี่ โอ้ตัดเอาอยู่ไสนี่
ในหน้าอีกแล้ว
อยู่หน้านี่หวายพี่น้องเอ้ย แกงให้กระดูกหมูเนาะโอ้คักพี่น้องเอ้ย ทานนี่ก็มาให้บ่นี่
เลย
ป้า เจียวเกินพี่น้องเอ้ยเอาขอบใจขอบใจขอบใจ สบายดีอ้ายสบายดี อืม โดยโดยโดย ทานพี่น้องเอ้ยห้ากระสอบเพิ่นเอามาให้เนาะ อ้าโธ่ ขอบใจหลายๆ อ่าเอากระสอบข้าวออกก่อนก็ได้ เออทิ่มไม่ลุ่มมันก็ได้เดี๋ยวเขาจะยกขึ้นเอง อ่อนเลย โอ้ใส่ล่อไปพี่น้องเอ้ย
ฟังเขาบ่ได้เนาะ
ฮะ
ได้แต่ฟังเลาะ
แม่น โอ้ พี่น้องเอ้ย วางได้ป่ะน้อยเอ้ยออกก่อนออกก่อนเจ้านะ มาเอา เต็มร้อยให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ได้เด้อเอา เครื่องดื่ม ไป อ่า บ่น้อยยกเข่าขึ้นไว้รถนะ โอ้สุกผู้เดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวมาสิ
<laughs> เล็กสุด
ตะปูพี่น้อง
อ่าพี่น้องเนาะทางเข้ากับหม่องเพิ่นถิ่มขยงขยะพี่น้องเลย อ่าเพิ่นก็สิหกๆนี่ เนาะทางเข้า เพิ่นบ่มีหม่องถิ่มนะมั้ง เป็นไงเบาน้อย พาไปหากระแตบ่ได้ได้เลย
มา ทางสิบเอ็ดได้เนาะ
สักสิบเอ็ด สิบเอ็ดดงบ่
อยู่ลง
พี่น้องเลย เป็นโชคบ่เลยเนาะ เพื่อเลี้ยวเพื่อเลี้ยวเพื่อเล่านี่ยัน แปดมัดถีบนี่พี่น้องเอ้ย แดดปกตินี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นครั้งแรกที่บ่เตียง มาอ่า กลางเว้น ปกตินี่มีแต่ตอนแลงพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้หลายคนสุดเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันกับบ่าวน้อย มานำเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย ปกติบ่เตียงมาผู้เดียวแล้วก็สองคนกับบ่าวจัน เนาะ แต่มื้อนี้บ่าวน้อยมา เนาะมาซอยหิวเล็กกระปูพี่น้องเอ้ยหิวตะปู
ทางก็ลมจะโล
จักโลบ่น้อยฮะ
ไปอยู่ยี่สิบโลเนาะ แม่นว่ายี่สิบโลแม่นนี่
สามโล
โอ้ย
ถุงละโล พี่น้องเอ้ยกำลังตอนบ่ายๆเนาะ พอดีแดดร้อนพอดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยู่ในแบบนี้เลยนี่เนาะ
แม่น
ฝนตกอย่างนี้เออมีอย่างนั้นนี่เนาะ
มันจักบ่ทงสิมีปานใดดอก มันมีน้ำตลอดขอมัน
เนาะน้ำท่านี่แบบ
แม่น
มีสองงอง
แต่ลมเข้าก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะลมจากแห้งเนี่ยสักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่าใส่โครงหาเฮือนเรา อ่ะสบายดีเอ้ย พี่น้องเอ้ยหากะยกขึ้นบ่ อืม โดยโดยโดย เป็นโครงโดยโดยสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีบ้าสบายดีบ้าไม่รู้สบายดี
สบายดีดูล่ะ
แห้งเลยเลยบ้าขนมเด้แม่บ้าขนมเด้
สบายดีไว้ นี่เด้ขนมนี่เด้
ทุญาเอาลูกทุญา
ทุทุญาด้วยฮะ
ทุญา
ทุญาแม่
<laughs>
อืมอ่ะ อ่ะอ่ะขนมเนี่ย
ทุญาเอาก่อน
เอา
คนบ่ให้
บ่เคยเรื่องกันบ่นี่มาเรื่อยอยู่กะ
เออ ทุญา
เออ โดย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 
<laughs> บ้าขนม <laughs> จะน้องเบาขนม
โอเคพี่น้องเห็นเนาะ ไปเบิ่งน้ำกัน โอ้โธ่
เนื้อชั่วนึงวันนี้หลังกะตี
นี่แหละเพื่อนเรากะ
ยาววันนี้ว่ะ บ่
โอ้พี่น้องเห็นเนาะกำลังตั้งขึ้น แดงจึงครึ่ง
ยาวเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่น ยาวหั่นแหละ เพราะว่าถ้าเอาเอาแปดฟุตนี่สองชั่วนี่สิพอดี
เนาะ
แม่น
นี่ยานมันกระเทินนี่เนาะ
เดี๋ยวกระเทินได้นี่เนาะ
สิฮอดกับบ่ฮอดบัด
เออ
อ่า
คันว่านั่นนะคันว่าส่วนเดียวเลยบ่มีนะ
เอาเพิ่นเพิ่นสร้างเฮาในนี่ได้
สร้างก็คือผีบ้านี่เนาะ
อ่า เพราะว่าเฮาเฮาเฮากระถามปกติน่ะ
บ่ ถ้านี่มันยาวได้นี่กี้อันนี้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่า ปเตียงก็ได้ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนก็ อ่าสี่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่สี่ห้องแต่ก็อ่า ขึ้นอยู่กับว่าอันทางพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าสิจัดแบบใด แล้วแต่ความมักเพิ่นตอนนี้ก็ บ่บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ อืมก็เป็นไม้ไม้ทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮือนเราก็พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นสี่ห้องพี่น้องเอ้ย อ่าพอได้อยู่เนาะแต่สิเฮ็ดเป็นเฮือนดิน พี่น้องเนาะเฮือนดินแล้วก็ อ่าเท เสากับเสาไม้พี่น้องเอ้ย จะเทปูนเทปูนห้องพื้นแล้วก็ทับ เนาะอ่ากันปลวกขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า อ่ามาตรฐานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแต่เละแต่ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามมาอีกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่เนาะเรื่องหน้าบงหน้าบ้านพอได้อยู่ก็เฮ็ดอยู่นี่ก็ ก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่เอาตัวตัวนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าในนี่ก็ถือว่า แบบพอดีพอดีงามพี่น้องเอ้ย บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยตั้งเสาเรียบร้อยแล้วก็มีแต่ อ่า อีกสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่แล้วก็ก่อขึ้นเลยเนาะอ่า หินบงหินบล็อกเพิ่นก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืมก็พังเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึง อ่า เดี๋ยวบ่เตียงก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฮอดมื้อรอคอยเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็ยังบ่แม่นมื้องามยามดีที่เพิ่น อ่า ปลุกสร้างขึ้นได้เนาะทางบ้านวิเดือนสี่ออกใหม่พี่น้องเอ้ย
ใหม่เก้าคำ
อืมจะค่ำนี่ยกขึ้นนี่เอ้ย
เก้าคำ
เก้าค่ำบ่โอ้เดือนสี่ ออกใหม่เก้าค่ำเดี๋ยวเด้อขอโทษเด้อ
เอ้ยฮอนเอาเบาเตียงเอ้ย
ได้ยกขึ้น อ้าอีหล่าสิได้เฮือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
เอ้ย <laughs> จะได้อยู่เงินใหม่เลย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้เอ้ย
ย่างพวมที่เฮ็ดแนวกินพวมปิ้งปลาทูตำบักหุ่งกินเนาะ
อื ม โดยโดยเฮ็ดแนวกินสู่สร้างเพิ่นบ่
เลย สู่สร้างคนกิน
อืม โดยมันก็ร้อนเนาะเฮ็ดช่วงนี้เนาะ
ฮ้อนแล้วบ่ฮ้อนแท้ว่ะฮ้อน้อะไร
โอ พี่น้องเอ้ย เออเดือนมีนาเมษานี่ร้อนแฮมไปเพี้ย
อืมต่อเดือนห้าแล้วเด้เนาะ
ใส่ แม่นใส่สังกะสีนี่บ่แฮง โดยกลางเว้นกลางเว้น
ได้ซอก กระดาษกระเดิดมันมาเฮ็ดเพดานใส่มันจะเย็นเด้
อืม โดยโดยโดย ก็มีแต่โอ้ย นี่ก็ให้เฮ็ดมันพอแล้วก่อนยามฝนนี่เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นพอได้อยู่ยามฝนนี่บ่มีบ่อนอยู่นี่
อืม ตัวนั้นนี่ หัวบ่เว้าได้น่ะเนาะ
หัวบ่เว้า เครื่องก็เปียกเบิดแต่ฝนตกบางหนึงนี่ก็เปียกแท้ว่ะ
อื ม โดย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  <laughs>
โอ้ยมาถึกบ้านนะลูก
มื้อนี้มื้ออ่ามื้อยกมื้อเก้าค่ำ
โดย
จะค่ำมื้อนี้
กิมื้อนี้จะค่ำสิบเอ็ดว่ะ สิบเอ็ดแม่น
อืมสิไปหากันยกได้สองมื้อเนาะ
สองมื้อ
อืม
สร้างกระเจ้าก็เล่งเนี่ยกระเจ้าก็มีทางไปทางเฮ็ดกระเจ้าตั้งซอยแดนเด้
โดย โดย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  อ่า
อ่ากระเจ้าซอย
อ่าก็ให้เป็นสร้างมีจักคนนี่สร้าง
สี่คน
สี่คนอ๋อก็สิแล้วไวอยู่ดอกเนาะ
แล้วไหว
หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย สี่คนพู้ไปสกลับมื้อเฮือนพู้ก็ได้มันร้อนแดดนี่เนาะ
ฮ้อน
<sighs>
ฮ้อนแบบว่าเตียงเลยฮ้อนฮ้อนอะไร
ร้อนเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยกำลังสิเฮ็ดกินสู่สร้างเพิ่นกินบ่
โดย
ได้หยังอันกินมื้อนี้
ปิ้งปลาทูเนาะตำบักหุ่งเนาะ
อืมโดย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  อ้าเจ้าใช้ขนมนั่นล่ะคือบ่กินกินแล้วบ่
กิน
เออ <laughs> เฮ็ดช่วงนี้ก็มันแดดพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ
เนาะก็จะเร่งให้มันแล้วให้เลาหั้นแหละเพราะว่า
นี่เฮ็ดเร่งให้มันแล้วมันแล้วด้านฝนตกมันเด้มันสิบ่มีบ่อนอยู่
แม่นย้านฝนมานี่ บ่มีหม้องอยู่แล้วได้กระท่อมแล้วนี่ก็รั่ว
อืม ทั้งหัวทั้งปิวและก็ลมมาแห้งสิปืดทิ่มซื่อๆนี่
โอ้ยหัว
อืม
หัวขนาดต้นมีหมองอยู่คนแหละคันมันแห้งอย่างนี้รอ
อื มๆๆๆโดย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 
ง่ายหันง่ายนี่เลยง่ายมันหัว
อืมสังกะสีนี่อันนี้ก็เจ้าเก็บเอาบ่ตะกี้หรือจั่งใด
เก็บเอาเก็บ
แม่นแหละแม่นแหละ
อ่าของเก่าเพิ่นเอามาให้บ่
เอาของเก่าเขาเจ้าขอเขาเจ้าเลยเขาเจ้าเอาทิ่มแล้วก็ขอเขาเจ้า
อืม
เจ้าต้นเขาเจ้าให้
โดย เอาก็อดใจรอเนาะอ่าอีกบ่โดนหรอกก็สิได้อยู่แหละพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นว่าจักมื้อหาให้แล้ว
โอ้ย เกินห้ามื้อบ่แล้ววะ
บ่เกินสี่ห้ามื้อก็แล้วดอกก็จะ
สี่ห้ามื้อ
อันอันแล้วทั้งเบิดบ่หรือจั่งใด
อันก็ก็สิแล้วอยู่พอ
แต่
อื
บ่ได้บ่ได้โบกบ่ได้ไป
มโดย
พออยู่ก่อนก็อยู่เด้
โดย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 
สงสารฝนตกมาได้หุบเขา
อ่าๆๆๆ อย่างน้อยก็พอได้อยู่แหละป่านนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นเออเอาแล้วเอาส่วนลูกพุ่นแหละส่วนหลานพุ่นแหละ
เอ อ เพราะว่าเรือนดินนี่อย่างน้อยมันก็มาตรฐานได้เนาะมันได้หึงเราโบกหยังเรียบร้อยแล้วก็โอ้ชุนลูกชุนหลานก็บ่ได้เพง่ายๆเออ
ซำนี้แหละ มาตรฐาน แม่นแม่น แม่น เส้นลูกเส้นหลานอีหลีได้
แต่เฮือนไม้นี่เฮ็ดคักปานใดก็ปวกกินคือเก่าเฮือนเฮาก็ยังม้างถิ่ม
เออ
แม่น
เท่าใดแผ่นแหละ
เออ แม่นเลย
อ่าปวกกินเบิดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอะไรก็ยังยากอยู่หั่นแหละยังยังบ่มาตรฐานตรงงานดินแท้เด้
อ่าแม่นแม่นก็ดีแล้วแหละก็คิด
แม่น
อ่าถูกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจากนี้ก็ อ่าจั่งใดก็ดืบใส่กันหั้นแหละ
คือสิบ่มีปัญญาว่าสิได้มางอีกหั้นนะคือสิบ่มีปัญญาสิได้เฮ็ดว่าสิซาก็สิว่านี่
แม่ แม่นแม่นเพราะว่า
เพิ่นเพิ่นซอยส่ำใดก็ซอยหั้นนะอย่าเถาะ
อืม ได้ได้เฮ็ดแต่ครั้งหนึ่งก็อยากให้มันคักๆแหน่จักหน่อยหั้นแหละเนาะอ่า
แม่น ผู้ซันคนเขาเจ้ายังพอขอเพียงว่าได้มุงได้ก่อห้องเดียวพอได้นอนบางคนน่ะเขาเจ้าคอยซอกคอยหาเฮ็ดไปเด้ส่วนว่า
อื มแม่นแม่นแม่น เพราะว่าเราเห็นบางคนนี่ก็
ได้ลูกได้หลานจังแล้วก็มี
แม่นเราเห็นบางคนนี่ อ่าเทพื้นแล้วก็เอาผ้าไม้
เอาผ้ามากางแม่นแล้วบ่
แม่นแม่นก็มีได้แบบนั้นก็มี
ขนาดว่าบ่ทันได้ก็มีเอ้ยมีมีหลายนั่นก็เลย
อืม <chuckles>
<coughs> เสื้อสิก่อได้ห้องหนึงก็มันของง่าย
แม่น
คอยซอกคอยหาไป
เพราะว่าทั้งเหล็กหลาและพวกดินพวกปูนมันก็ขึ้นเบิดเดี๋ยวนี้แพงมีแต่แพงๆแม่นแพงทุกอย่างอยู่ดอก
ขึ้นเออขึ้นเบิด แม่น
สังกะสีนี่เราซื้อมานี่แต่เก่านี่ อ่ามีแต่แผ่นละสามสิบแต่ว่านี่มันมันเป็น แผ่นสี่สิบปลายนี่นะป๊า
ขึ้นหลายเนาะ
ขึ้นหลายดีนะ
ขึ้นหลาย ขึ้น
มันหยังก็ขึ้นทุกอย่างเบิดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
เดือขึ้นเบิดยังวะ ก็ไม่
อ่ามันแพง
เล็กตะปูโลห้าพันยังขึ้นโลสิบสี่สิบห้าพัน
อืม อืมเราซื้อมาให้เดี๋ยวได้แค่นี้ก็สามโลเนาะเออ
เล็กตะปูตอกอ่ะเด้
เอออ๋อ
เบิดเล็กตะปูตอกเบิดสิบไฟโล
อ่า โดยโดย จักสิอันนั้น เอาซะบัดนี้เราอันน่ะบ่กวนได้เนาะยันว่าเอื้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดกินให้สร้างพี่น้องเอ้ยมันบ่ายสองแล้วยันเพิ่นหิวข้าวหิวน้ำเนาะ
โดยโดย เออ
อ่าเราขอตัวเมื่อก่อนเถอะเอ้ยเนาะบัดนี้เด้อ
เออ เอาเอา
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณสี่ห้ามื้อเดี๋ยวเราแวะเข้ามาเยี่ยมอีกเนาะ
เอาขอบใจ โดยโดย
อ่าฮะโดยโดย <chuckles> กลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดยขอบใจบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายก่อนเด้อ บ๊ายบายเด้อ
ใจหลายๆเด้อบ่าวเอ้ยนะ
โดยโดย
ขอบขอบใจนะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดด สองหนุ่มเฮาก็นั่งกระโจอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะ คือโศกคือเศร้าโซฟาแท้
ยังเศร้าอยู่พี่น้องมันฮ้อน
<laughs> เศร้าเศร้าแดดบ่
เศร้าเดด
เราเด้พี่น้อง
เลยเมาเมาเดด
<laughs> ไปไปกลับพี่น้องเอ้ย เนาะมานำกันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สามหนุ่มบุป่าพี่น้องเนาะ บ่เตียงบ่กล้ามาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ยันโจรลัดทาง <laughs> ก็อีกประมาณสี่ห้ามื้อพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เตียงก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก เพราะว่าเฮือนเราก็ ก็ใช้เวลาโดนอยู่พี่น้องเอ้ยมันโดนเพราะหยังโดนเพราะว่า อ่า หามือยกบ่ได้พี่น้องเนาะมือย่อหั้นแหละเพราะว่าต้องเอาฤกษ์เอายามมื้องามยามดีเพิ่นนี่รอพี่น้องเอ้ย ถ้าซั่นเพิ่นก็บ่เฮ็ดเนาะ แต่ว่าเพิ่นได้ตกลงเฮ็ดแล้วก็มันก็บ่เฮิงปานใดสร้างเพิ่นก็สี่คนพี่น้องเอ้ย ก็พังเบิ่งอีกสี่ห้ามื้อหั้นแหละบ่เตียงก็ สิมาจอบเบิ่งเนาะว่า สิคืบหน้าไปฮอดไสอันนี้ก็ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะจำนวนห้าสิบแผ่นพี่น้องเอ้ย ก็หลายอยู่เนาะพอสมควร แล้วก็แพงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยทุกอย่างก็ของก็ขึ้นเบิดเนาะ แต่ก่อนนี่ก็ บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นอย่างละ ห้าพันหกพันพี่น้องเนาะ สังกะสีก็แต่ก่อนแผ่นหนึ่งสามสิบ วันนี้สามสิบเจ็ดสามสิบแปดพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่แนวแพงๆเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะก็สิขอตัวเดินทาง อ่าไปต่ออะไรพี่น้องเอ้ย ก็ยังมีหลายหม่องหลายบอนที่จะไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอตัวหาแวะกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงเลยเนาะพี่น้องเนาะท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่ ก็ได้ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่น เอาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขู่สุคนแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ติดตาม รับชม ให้กำลังใจบ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ และก็บ่ข้ามโฆษณาต้องขอขอบคุณขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเปิดสุขุทุกคนอะไรพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ